ยัง
สวัสดีพี่น้องทาง
ไม่ได
YouTube ครั้บ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อภูเรือ <laughs> ภูเรือจังหวัดสุรินทร์อยู่ท่ามกลางทะเลหมอกบ่แม่นอยู่จังหวัดเลยนะครับ เสร็จงานแล้ว วันนี้โอกาสพิเศษนะฮะ วันเกิดเอ่อยายจวงจรจัด น้องจวงจรจัดของเรานะฮะ
เว้าไป
กำลังสิไปเซอร์ไลพุย โดยอ่าน้องตาต้าธนาทิพย์อภิเษกเพชรบ้านแพง
อันนี้คือเราเลย อันนี้นะ
แต่ว่าพระเอกกอไก่นี่คือสิต้องการให้เสื้อเป็นลายเสือดาว
พี่กอไก่เสื้อเปลี่ยนนะเนี่ยเสื้อเปลี่ยน
อุ๊ย
ให้ยังมันเนี่ย ทรงจันทร์ฟันสไลด์
ไก่
ให้ยัง
น้องจวงจวงแกนวันจันทร์
จันจวงพะนะ จันจวงจวงจันพะนะ
ดวงจันทร์ฟันสไลด์
เอา ไปไปมาเอาเสื้อพี่ขึ้นเนี่ยว่ะ อยู่เฉยๆอะไรเนี่ยโอ๊ย้
โอ ย
เอาใส่ดีๆสิมันหลุดอุ้ยวุ่นวาย
สเมนหัวมาหยังบุญคัก
กระหอบเดี๋ยวเมียซาก
ถ่ายคลิปให้หน่อยไปอย่าเพิ่ง
ไปไปดู
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
พี่น้องตอนนี้เขากำลังจะ
เอาคือตาลอยแท้แม่
มีเสื้อ
<laughs> จั่งใดก่อ
ปกติปกติ ปกติ
คือตาลอยแท้
ยังเริ่มเริ่ม
ยังเหมืองเดิม
ยังเหมือนเดิม
หน้าลำลำ
ยังยังเหมือนเดิม
โอ้ยแต่แม่นได้หน้าได้แหบ
เห็นไหมมีแต่คนอยากกินน้ำเช้ามาแล้ว
หน้าได้แหบจากเมียแล้ว นะครับ ว่าสิบ่ถ่ายนำหมู่ดอก
กูถ่ายเอาสองนาทีกว่าไว้ทีละลึกซื่อๆ
อยู่เรือนกูก็มีเดะนี่
เฮ้
นี่
กูสุกลงเลยบ่นี่สุกลงสุกหลังใส่บาทเออเอออีลากูถ่าย
ตุกหลังใส่
ถ่ายถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
TikTok ให้มึง ถ่าย TikTok ให้มึงกูสิสุกหลังใส่มึงลง
มา ไปลองหันหลังอยู่
Happy birthday to you เอ้าเอ้า Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday Happy birthday
ถ่ายคลิปได้สู
โอ้ยโอ้ย
เอาอวยพร เอาอันนี้ของแม
โอ้ยบรรยากาศสวยมาก่
เออ
นี่ของแม่ก็ของอันนี้ล่ะก็ของ
ของแม่ของแม่
บรรยากาศสวยม
ทุกคนนี่ล
เอาตรงงาน
าก
่ะ
นี่แหละ
แม่หยังล่ะคือกูลูก
อาราธนาสินก่อนบอ
เอา
อาราธนา
มันมาตัดสูไว้ไปนี่ไว้ไปนี่
ศีล เอาอยากจะได้อะไรก็อธิษฐานเอาแล้วก็
สามสิบเต็มแล้ว
อยากได้ยังก็ซื้อเอา
สุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรง เออ เป็นคนดีของทุกๆคน
เป็น
เป็นคนดีของพ่อกับแม่
เออ
อันพ่อว่าพี่ว่าเป็นหยังลูกค่ะทางอันแม่เป็นแม่ใหม่ก็ได้หรอก
ไปอะบังไปอะบัง
เอาเดี๋ยวไว้พ่อเรื่องขายของ
อันขายของเฮ้ย
เร็วเนี่ย
อัน
เดี๋ยวอ่านซื้ออ่านซื้อก่อน
อ่านอ่าน
ช่วงจัน
อ่านซื้อก่อน
ช่วง
พูดเกียนด้วย
ไปอะมึง
น้องจวง
เออพี่ว่าสุดท้าย
ขอให้มีความสุขเอาเธออธิอันเธออธิษฐาน
อวยพร
พรอธิษฐาน
ให้เธอ
ไม่ให้พวกลูก
ให้เธออธิษฐานเอา
บ้านอวยพรเซียวเจ้าด้วยนี่
มาอวยพรแม่ดองแม่
นี่เซียวเจ้าเกิดนี่
เราเกิดเมื่อคืนนี่เราไปเกิด
เราไปเกิดเมื่อคืนนี่
เกิดแล้วเด้
เอา
บอมันสิใหม่หรอกว่าไหมน่ะ
ไม่น่ะ
อันเอาละ
อายุดีไม่แห้งความเจ็บอะไรความอะไร
กูว่าสนหน่อยกูเป่าอย่างเดียวตอนนี้
Happy birthday
เธอโย
ให้เจ้าภาพกินก่อน
ความขยมีเด้อระวังรวย
คือศูนย์แม่แม่เอาสมอจะกินเทียนตัวมังหัน
หา
เจ็บไปสู้
เอา
โอ้ย
เอาเข้าไปบ่
เอาถ่ายรูปลงเฟซลงงาน
เอาข้าวเหนียวบ่แม่
แต่กระมอกคุณอ่ะ
มามาถ่ายรูป
ยืนพูดให้กับมอก
อันเรียกว่า
ถ่ายรูปใส่กับมอก
อุ้ยแต่แม่มุมนี้สวยนะเนี่ย
ยืนยืน
มุมนี้สวยกว่าฝั่งนั้นอีก
ตุ้มหูไฟนี่
ฉันหมายถึงหมอกก็จ้ะ
ตุ้มหูไฟ
สวยจัง
เขาก็ยังได้ลูกโป่งจ้ะ
เอากล่องเจ้า
หอมแก้มไปดูเนี่ย
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ลูกโป่งอ่ะ
ไปยืนใส่จังสีกว้าง
แวบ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 เล่นกีฬาทำบุญเนาะ
ไปยืนพูดบ่ไปยืนพูดจังสีกว้าง
Happy birthday
เบิร์ดแล้วเย็นนี่เบิร์ด
ไปไทยพูดว่าจังกว้าง
เอ้ยกูตักให้ฉันเนี่ย
เดี๋ยวไปไทยก่อน
ไม่ยัง
ถ้ายัง
ไทยรูปญี่ปุ่นน่ะจังมันจังหลาย
วันนี้มันเกิดยายจวงขอให้ยายจวงมีความสุข
ก็ให้ปลุกลุกมีความสุขเช่นกัน
นี่ฉันมักอันหัวใจจริง
ช่วงนี้ความสุขแบบไหนคุณลุงไม่ความสุข
ไม่ใช่ถามหาลาหน่อยแล้วถอนนะไม่ได้ยกอยู่
โอ้ยไม่ได้สีเบิร์ด
ว่าเราจะไปไทย
เบิร์ดแล้วตัวเย็นนี่อยู่นี่
Happy birthday น้องจวงค่ะ
โอ้มันนี่ Happy Birthday แบบว่าบรรยากาศ
อันนี้น้องยังนี่
น้องนุ่มนิ่มฟัง
นุ่มนุ่มนิ่มปีนี่กับเปียนุ่มนิ่มเอาเอาจับเอา
ของใคร
ของเธอ
ไปไหน
จะกลับบ้านสิ
จะเอาไหมเสื้อเนี่ย
เอา
ถ้าไม่เอาก็เอาเอาค่าไถ่มา
เอามา
เอามาร้อยหนึ่ง
อย่ามาจกตาบ่อยมาก
วันนี้ไปจกตาไปเท่าไหร่แล้ว
จกตาไปเยอะแล้ววันนี้น่ะ ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวอะไร
ไม่ไหวจะเลิกคบแล้ว
โอ้ยน้องจกตาแค่นี้ดีคนอื่น อื มให้ไปพูดไหม
ไม่มีไม่มีใครมาจกตาพี่ละได้อุ้ยแต่ไม่สวยมากเลยอะ
พักก่อนเนาะ หนูเหรอ
ข้างหลังอะ
มาอีเก้มาไทย
เนี่ยอันนี้สวยไหมสวยนะ
สวย
ไป
มา อัน อันนั้นโปเต้
เนี่ยชอบวิวตรงเนี้ย เนี่ย โอ้ยอยากซื้อแบบ
มาเรามาถ่ายรูป
อยากซื้อแบบว่าเฮียนให้อย่าเฮ็ดมันแตกเด้อ
อาหารหนึ่งสอง
ไปเข้าไปหารถ
ส่วนนี้ก็สิเป็นส่วนวุ่นวาย
สิพายางไปหารถแล้ว กลับแล้ว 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 แต่ว่ารถจักจอดอยู่ไสกันเถอะตอนนี้ นั่นไง ใครแวบๆ เห็นใครแวบๆ เจือนคักบ่พี่น้อง นี่ล่ะคือบรรยากาศของมื้อนี้นะครับเอ่อ เฉพาะกิจเฉพาะการ เอ้าไปไสว่ารถนี่ อั่งเปา อั่งเปาจอดรถไว้ไหนวะ พี่ตั้มต้องรักจ้ะ พี่ตั้มกลับแล้วบ่พี่
เอาคนละคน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 ไป
คนละคน อันนี้ อันนี้ไผนี่ อันนี้ไผนี่ <laughs> พยาบาลหมู่สิบสี่พยาบาลสายจวดเจ้าของตำเมียง กลับไปตำเมียงคือเก่าเราเอาอีเป๋ามันจอดรถไว้ไสวะอ๋อ นั่นไง ขอบคุณพี่น้องทางเมืองเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องภูเรือครับ ขอบคุณพี่น้องทางเพชรบูรณ์นำนะฮะ ขอบคุณพี่น้องอุดรด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องทางอ่า FC มาจากทางไกลนำทางไกลทางไกลนะครับ ที่มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรแพงนะครับ อันนี้คืออ่างานเฉพาะกิจเฉพาะการนะครับ ซึ่งเพิ่นจ้างไว้ แต่ปีกายมันเลื่อนไม่ได้ แต่ก็เลื่อนออกจากโควิดมาแล้วนะครับ เพิ่นก็เลื่อนกฐินออกมาแล้วก็เลื่อนไม่ได้อีกนะครับ ก็คือเข้าใจแล้วก็วันที่ 15 นะครับ วันที่ 15 นี่นะครับ15 ตุลานี้นะครับ เปิดวงสาวน้อยเพชรแพงกับผลงานการแสดงในฤดูกาลนี้ฤดูกาลสิฮอดก็คือฤดู <laughs> ไม่หยังเกิดอีกไกลๆเกิดอีกท่านเบิดติเทียน
คือบ่ได้ อันเทียนกับมีดอยู่น้ำข่อยไหมเขาพาดเป่าอยู่พุ่น
เด้ เลยเปิดว่าได้เลยแกะว่าได้ กับฤดูกาลนี้นะครับ ก็คือ อ่าผลงานใหม่ๆนะครับ เต็มรูปแบบเต็มสตริงนะครับ ก็คือพอกับวันที่15นะครับ มีการถ่ายทอดสดทั่วโลกนะครับ กลุ่มปิดเช่นเคยนะครับสนับสนุน100 บาทนะครับ ดึงกันเข้าไปนะฮะขอบคุณที่ซื้อบัตรจองตั๋วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ ซึ่งเฮากะสินำผลงานเสนอสิ่งดีๆ แนวม่วนๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอดนะไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือ
วิดบ่วิดบ่ข้างหลัง
ต่างๆวีด
มันนี่แหม่นี่แหม่
วีดเอาอีกอีกเออนะครับ เดี๋ยวฮอสีได้กลับแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เป่ายังไม่อีกเป่ามันขี้ตมมึงพอจะคิดพ่อบ่ฮะถามแน่พอจะคิดพ่อบ่
อยู่ไหนล่ะ
ป๊าด
ก็เห็นอยู่คุณว่า
แค่ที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 ่ถาม
ว่ากุญแจ
พี่ละกุญแจห้องกุญแจมอไซค์พี่ละมีไหม
เออ กุญแจห้อง
บ่ถาม จนว่าออกกันมาหอดขอนแก่นไปหอดผู้เรือผู้อย่างแล้วมึงดูมึงความความความเป็นมันดูมึงดู เอากุญแจห้องก็กุญแจรถไปไม่ถาม
อย่าอย่าอย่ามาหาด่าน้องน่าจะบวม
โอ้ บอกว่าให้เอาไปเช็คระยะให้ก็ไม่ไปเช็ค พี่น้องพ่อกันคลิปหน้า